เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงปู่ ขอนำทุกท่านขึ้นมายังวัดพระธาตุวงตาเนาะมากับพระอาจารย์วิรัตอยู่ด้านนี้พระอาจารย์วิรัตตรงนี้นะพระอาจารย์วิรัต พระอาจารย์ยอดมาด้วยกันวันนี้3รูป ขึ้นมาตรงนี้มากราบสักการะพระธาตุวงตา แล้วก็ไหว้พระ ประจำวันซึ่งมี เป็นลานสกายวอล์กเดินไป แต่ละองค์แต่ละองค์นะครับนู้นซึ่งหลวงปู่ก็มาหลายครั้งแล้ววันนี้มาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะเริ่มจากวันอาทิตย์ไปเลยด้านหน้านู้นวันอาทิตย์ทางนู้นนะครับ วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ครับด้านนี้เป็นพระประจำวันอาทิตย์ ก็จะมีสะพานเดิน ไปยัง องค์พระกับพระตรงนั้นนะครับ เป็นสะพานเหล็ก สะพานเหล็กก็เดินแล้วก็ไม่หวาดเสียวเท่าไหร่เนาะ ไม่หวาดเสียว สามารถมองไปด้านล่างนู้นเห็นพระ ซึ่งที่นี่ท่านจัดไว้อย่างสวยงามแล้วเนาะเอานี้เป็นพระประจำวันจันทร์นะก็คือท่านนับจากวันจันทร์ไป ท่านจะไม่นับวันอาทิตย์วันจันทร์วันที่1อังคาร2ตามแบบนี้เลย นี่เป็นพระประจำวันจันทร์ครับสูงเด่นเป็นสง่ามองเห็นไปทางล่างนู้นจะเห็นหมู่บ้าน เป็นบ้าน บ้านของชุมชนบ้านเมืองปาน บ้านเมืองปานบ้าน อยู่ข้างล่างนู้นนะครับมีบ้านมีชุมชนมี โรงเรียนอยู่ในนู้นครับ และเดินมาทางนี้ก็เป็น พระประจำวันอังคารเราเดินมาด้านข้างเนาะเดี๋ยวมองด้านหน้าจะเห็นเป็นตรงนี้ พระประจำวันอังคารเป็นพระพุทธไสยญาติ ประจำวันเกิดวันอังคาร ท่านใดเกิดวันไหนก็สามารถเข้ามากราบไหว้พระ ประจำวันได้เนาะครับ ทางเดินเป็นสะพานเหล็ก เดินแล้ว ปลอดภัยนะ แต่ละคนกลัวความสูงมองลงไปก็ วับๆเสียวๆเหมือนกันนะ และนี่เป็นพุธประจำวันพุธพุธกลางวันและพุธกลางคืนอยู่ด้วยกันนี่
กันใช้โปรอะไร
โปรวันเดือนละ 100 อาทิตย์ละ 100
ของผมเดือน 200 อะ
ไม่มี วันก่อนใช้แล้วมันไม่มี
แล้วก็หายไปแล้ว
วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์อยู่ตรงนี้ครับ วันอาทิตย์ ครับ ด้านนี้เป็นพระเจ้าห้าพระองค์ครับ ก็ขอเชิญทุกท่านกราบขอพรได้ตามจิตศรัทธา ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำให้ทุกคนทุกท่านได้รับดูรับชมไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ ขอให้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ
นั่งห่ออาหาร